สวัสดีค่ะ ซุ้มเรื่องเล่า ยินดีต้อนรับสู่ ซุ้มพยากรณ์โหราศาสตร์อัปสราปุระนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาในระหว่างวันที่ 9-15 มี.ค.2567 เชิญติดตามรับฟังได้เลยค่ะ การทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ มีดาวอายุคือดาวจันทร์ ก็จะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะรีบหาย ดาวกาลกินีคือดาวศุกร์ที่กำลังโคจรเข้าภพลาภะของดวงเมือง ก็จะทำให้คนวันอาทิตย์ของที่ถูกใจ แต่ก็จะทำให้เสียเงินนะคะ มาดูการเปิดไพ่อัปสราปุระค่ะ ดวงการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ คุณกำลังอยากได้บางสิ่งบางอย่างที่ต้องใช้เงินมาก ถ้ามันเกินกำลัง ต้องไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจะสมหวัง แต่ถ้ากำลังรอเงินที่จะเข้ามาก็ขอให้ทำใจ เงินมาแน่ค่ะ แต่ต้องรอ ส่วนดวงการงานของคนที่เกิดวันอาทิตย์ การงานมีการแข่งขันกันสูง หากคุณทำงานอยู่แล้วก็ต้องถูกประเมินจนทำให้เครียด แต่ถ้ายังไม่มีงาน หรือกำลังหางานใหม่ จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรู้จักหรือเพื่อนสนิทค่ะ สำหรับเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันอาทิตย์ สัปดาห์นี้คนมีคู่ ชีวิตวุ่นวายจนอยากอยู่คนเดียว อยากไปถือศีลฟังธรรม ไปหาสถานที่เงียบๆใช้เวลากับตัวเอง ส่วนคนที่ยังไม่มีแฟน รอไปก่อนนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันจันทร์มีดาวอายุคือดาวอังคาร คนวันจันทร์เป็นคนมีเสน่ห์ แต่ก็ขอให้ระวังสุขภาพด้วยนะคะ เพราะมีงานใหญ่รออยู่ ดาวกาลกินีคือดาวอาทิตย์ เวลานี้อยู่ในภพลาภะของดวงเมือง โชคที่จะได้ก็ได้น้อย เพราะเป็นกาลกินี แต่สิ่งที่เราลงทุนลงแรงไป เดี๋ยวมันก็กลับมาค่ะ มาดูการเปิดไพ่อัปสราปุระสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ ดวงการเงินของคนเกิดวันจันทร์ มีความลำบากใจในการใช้เงินค่ะ อย่าเพิ่งให้ใครยืมเงิน อย่าเพิ่งลงทุนที่เสี่ยง ว่าเขาจะให้ดอกเบี้ย เพราะเงินที่คุณจะได้มานั้นมันเป็นการขายฝันนะคะ ส่วนดวงการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ มีความวุ่นวายในการทำงานมากค่ะ ระวังการแย่งงาน การโยนงาน โยนความผิดมาให้ หากตั้งรับไม่ดี เราจะถูกเอาเปรียบ แต่คนที่เกิดวันจันทร์ก็มักจะใจอ่อนยอมให้เขาเอาเปรียบอยู่เรื่อย สำหรับเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันจันทร์ สัปดาห์นี้ คนมีคู่จะมีการเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในการใช้ชีวิตคู่ แต่ก็ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคู่ชีวิตค่ะ ส่วนคนโสดจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร มีดาวอายุคือดาวพุธ เวลานี้อยู่ในภพวินาศของดวงเมือง ขอให้ระมัดระวังเรื่องการเดินทางและการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะ ดาวกาลกินีคือดาวจันทร์ เวลานี้หากทำดีแล้ว รับผลการทำดีของคุณได้เลยค่ะ มาดูการเปิดไพ่อัปสราปุระสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะ ดวงการเงินของคนเกิดวันอังคาร คุณจะมีโชคลาภทางการเงินค่ะ แต่ระวังจะมีคนมายืม ซึ่งคุณก็ปฏิเสธได้ยาก และโชคที่จะได้มานั้น ขอให้แบ่งปันกับผู้มีพระคุณของคุณด้วยค่ะ ส่วนดวงการงานของคนที่เกิดวันอังคาร งานเยอะและงานหนักค่ะ แก้ปัญหาไม่เว้นแต่ละวัน ดีที่มีหัวหน้างานที่ดี คุณจะผ่านมันไปได้ และจะได้รับผลสำเร็จจากงานที่ทำค่ะ สำหรับเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันอังคาร คนที่มีคู่ ควรให้เวลากับคนรักบ้างนะคะ อย่ามัวแต่หาเงินจนละเลย จะทำให้มีปัญหามือที่3ได้ค่ะ ส่วนคนโสดอยู่ระหว่างการเลือกค่ะ คนที่เกิดวันพุธ มีดาวอายุคือดาวเสาร์ เวลานี้อยู่ในภพลาภะของดวงเมือง การทำงานจะมีคนคอยช่วยสนับสนุนค่ะ ดาวกาลกินีคือดาวอังคาร อยู่ในภพกัมมะ และกำลังจะเดินทางเข้าภพลาภะของดวงเมือง งานที่กำลังจะได้อาจจะถูกปัดถูกเลื่อน ขอให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์ให้ทุกอย่างคลี่คลายค่ะ มาดูการเปิดไพ่อัปสราปุระสำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ ดวงการเงินของคนเกิดวันพุธ มีเงินหมุนเวียนไม่ขาดมือค่ะ เพราะที่ผ่านมาคนวันพุธทำงานหนักเพื่อครอบครัวมาตลอด ส่วนดวงการงานของคนที่เกิดวันพุธ งานที่ทำอยู่ จะสร้างชื่อเสียงให้ แต่ให้ระวังคนอิจฉาริษยาในความสำเร็จของเราค่ะ สำหรับเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันพุธ ระวังอกหัก หรือเกิดการสูญเสียในครอบครัวของคุณนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของกรรมลิขิต แต่ไม่นานจะฟื้นกลับมาได้ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี มีดาวอายุคือราหู เวลานี้อยู่ในภพวินาศของดวงเมือง ไปไหนมาไหนให้ระวังตัวด้วยนะคะ ดาวกาลกินีคือดาวเสาร์อยู่ในภพราภะของดวงเมือง จะมีโชคเข้ามา แต่เป็นการได้อย่างเสียอย่างค่ะ มาดูการเปิดไพ่อัปสราปุระสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดี มีเกณฑ์จะได้รับเงินรับโชคจากคนใกล้ชิด จากญาติพี่น้อง ขอให้ใช้จ่ายกันอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนดวงการงานของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี งานที่ทำอยู่ดีแล้วค่ะ มีปัญหาให้แก้บ้าง แต่เจ้านายหรือหัวหน้างานจะช่วยคลี่คลายได้ อย่าเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่นะคะ สำหรับเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันพฤหัสบดี มีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงสถานะ คนที่เป็นแฟนอาจจะได้แต่งงาน วางแผนชีวิตร่วมกัน คนที่ไม่มีแฟนอาจเลื่อนฐานะคนสนิทขึ้นเป็นแฟนค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์มีดาวอายุคือดาวอาทิตย์ เวลานี้อยู่ในภพลาภะของดวงเมือง เจ้านายและผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูนะคะ ดาวกาลกินีคือดาวราหู เวลานี้อยู่ในภพวินาศของดวงเมือง ให้ระวังเจ้ากรรมนายเวรค่ะ มีเวลาหาโอกาสไปทำบุญนะคะ มาดูการเปิดไพ่อัปสราปุระสำหรับคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ดวงการเงินของคนเกิดวันศุกร์มีเกณฑ์จะต้องเอาเงินเก็บมาใช้ เพราะมีคนมาขอความช่วยเหลือค่ะ จะไม่ช่วยก็ไม่ได้ ส่วนดวงการงานของคนที่เกิดวันศุกร์ งานที่ทำอยู่เหนื่อยยาก ถึงจะมีความสำเร็จรอคอยอยู่เบื้องหน้า แต่ขอให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วย เพราะช่วงนี้จะมีอาการนอนไม่หลับและปวดหัวบ่อยๆ สำหรับเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันศุกร์ ให้ระวังสถานการณ์ที่สร้างภาพว่ามีความสุขกับชีวิตรัก ความลับของคนมีชู้จะถูกเปิดเผย คนที่ยังรีรอจะรับรักหรือไม่ ก็อาจจะต้องเลิกลา เพราะมือที่3ได้ค่ะ แต่คู่ที่ลุ่มๆดอนๆ ก็ยังคงมั่นคงกันต่อไป เพราะเป็นการทำกรรมร่วมกันค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์ มีดาวอายุคือดาวพฤหัสบดี เวลานี้อยู่ในลัคนาดวงเมือง การทำอะไรมักจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ดาวกาลกินีคือดาวพุธ เวลานี้อยู่ในภพวินาศของดวงเมือง ให้ระมัดระวังคำพูดนะคะ มาดูการเปิดไพ่อัปสราปุระสำหรับคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ดวงการเงินของคนเกิดวันเสาร์ เงินที่อุตส่าห์หามาด้วยความเหนื่อยยาก จะมีคนช่วยใช้ค่ะ เหมือนหามาให้คนอื่นใช้ แต่เราก็เต็มใจ ส่วนดวงการงานของคนเกิดวันเสาร์ งานที่ทำอยู่ทำให้ต้องร้ายบ้างนะคะ ไม่งั้นคุมงานไม่อยู่ เพราะคนรอบข้างต่างก็หวังพึ่ง ถ้ามีโอกาสหาเวลาพักผ่อนบ้างค่ะ สำหรับเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันเสาร์ คนมีคู่อาจมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง เพราะคนวันเสาร์ขี้ใจน้อย แต่จะได้รับของขวัญถูกใจ ทำให้เริ่มต้นใหม่กับคนรักได้ค่ะ ส่วนคนไม่มีคู่ ทำงานไปค่ะ เราอยู่ได้ จบไปแล้วนะคะสำหรับการพยากรณ์ดวงชะตาของคนที่เกิดวันอาทิตย์ถึงวันเสาร์ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ